เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ quest ซานต้านะทุกคนนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อเบ็ดนะครับ ลูกกวาดก่อนก็คือข้างในนี้นะ เปิดประตูบ้านเข้าไปได้เลยครับนี่ครับ1,500 บาท อันนี้เองครับเป็นเบ็ด candy แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เขาให้ทำก็คือไปตกปลานะครับ ให้ได้ 20 ตัวก็คือ fish mart นะครับ ตกในนี้แหละ โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้คือ quest ผมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ซานต้านะ เพื่อไปรับ quest ต่อไป ผมไม่รู้ว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะ ผมว่าอาจจะมีเรืออะไรพวกนี้เอาแล้วเมกาโลดอนคุณมาได้ยังไงครับ เดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันนะ นี่ไง ได้เรือจริงด้วยทุกคน โอ้แล้วก็ได้เป็น bubble นะครับ ไม่รู้มีต่อหรือเปล่านะ นี่แต่ผมได้อันนี้มาแล้ว เหมือนน่าจะทำได้ต่อหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะ quest เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยหาเอลนะครับที่หลบหนีอยู่ในเกาะนี้ เพราะฉะนั้นผมเคยเหมือนเจอทางนึงอยู่ทุกคนนี่ลูกกวาดอันนี้นะ ก่อนที่เขาจะมี quest ซานต้าเนี่ยผมเคยสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะทำตรงนี้เนี่ยเขามีไว้ทำอะไร ผมว่าน่าจะเป็นจุดนี้แน่เลยทุกคน มาเนี่ยเราก็ตามขนมไปเลย แต่ผมเหมือนน่าจะเคยแหละ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยทุกคน แต่ผมต้องบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้สูง ทุกคนเห็นไหมมีรอยเท้าด้วยนะครับ ใช่ไหมนั่นนั่นนี่ก็ถึงว่า เสร็จละ เดี๋ยวเขาเอาไข่มาซ่อนอะไรหรือเปล่า ไม่ให้ด้วยเหมือนจะงก ได้โปรด ได้โปรด โอเค ให้จนได้ <laughs> ขอจนให้ นะ มา เหมือนเขาจะต้องให้เราไปทำ quest ก่อนนะครับสำหรับ quest ของเขาเขาบอกว่าเริ่มต้นใช้งานเครื่องของขวัญในโรงงานของซานต้า น่าจะเป็นอันนี้ไหมทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้ป่ะ อันนี้ใช่โรงงานของซานต้าไหมข้างบนนี้อ่ะจริงด้วยทุกคน แล้วก็ ยังไงกล่องของขวัญนี่เหรอกดเลยเหรอ หรือว่าไง อันนี้เหรอ นี่ทุกคน อ่ะกดไปครับ2ก็คือกับ2ใช่ไหมโอเค อันนี้ลากอ้าวทำไมไม่มา เดี๋ยวเราต้องเริ่มจาก1หรือเปล่า อ่ะสวยแล้วทุกคน เอา4ลากมาได้เฉยเลยเดี๋ยวอ๋อน่าจะแหลกๆป่ะทุกคน หรือต้องกดค้างหรือยังไงอ๋อได้แล้วครับ ต้องกดดีๆนะโอเค ตอนนี้ได้แล้วเสร็จไปแล้วเราเหมือนมาซ่อมปะซ่อมเครื่องส่งกล่องของขวัญนะครับ และหลังจากนี้คือให้เราไปส่งนะครับทุกคนคือส่งกล่องของขวัญทั้ง9เหรอ ส่งมอบของขวัญให้กับเอลนะครับแต่ละเกาะกาวิชช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมายเพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิลๆก็ยังมี และนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิปช็อปเดี๋ยวนะกล่องของขวัญเราเอาตรงไหนครับทุกคน อุ้ยทุกคนแต่ว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าผมไม่รู้ดูครับโอ้โห สียังสวย น่าจะเป็นไข่ที่เราเอามาจากเอลไหมแต่ผมอยากรู้ว่าเราจะสามารถขึ้นอันนี้ได้ป่ะทุกคน <laughs> ขึ้นแล้วก็พาเราไปเลยโอ้โหไม่น่าจะได้นะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปส่งของขวัญให้กับเอลก่อนความเร็วเท่าไหร่อ่ะแรงหรือเปล่า คือถ้าอยากคุมธีมก็ต้องเอาเนี้ยแหละโอ้โหความเร็ว90บอกอุ้ย คุมธีมซะหน่อยผมไม่อยากจะใช้เจ็ตสกีความเร็วแบบ200อุ้ยแต่ก็ดูซิ่งเหมือนกันนะ <laughs> เอฟเฟกต์ดูซิ่งโอ้แล้วตอนนี้ตอนกลางคืนผมจะเริ่มที่เกาะอ่าวเลยละกันนะทุกคนแล้วค่อยไล่ไปละกันนะค่อยวนๆไปนะครับเพราะว่าเกาะอ่าวเนี่ยนะทุกคนเหมือนผมเคยเห็นแบบเหมือนมีลูกอมอ่ะนะครับเกาะโบราณก็น่าจะมีนะอันนี้ผมเดานะทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคน เขาจะมีลูกกวาดนะครับลูกอมแบบนำทางเรานะ ผมว่าน่าจะใช่ครับแบบเขานำทางไปหาเอลไง โอเคต้อง โอ้โหลุงนี้ผมน่าจะแบบจอดเรือตรงนี้แล้วปีนขึ้นดีกว่าคือปีนได้เหมือนกันนะทุกคนน่าจะสะดวกกว่านะครับ โอ้ ไม่ก็ผมว่าอย่างนี้เกาะหินม้ามีแล้วยังไงเกาะหินม้าก็ต้องมีนะพวกเกาะหงเกาะเห็ดอะไรเงี้ยมีแน่นอนนะครับเกาะโบราณก็มีคิดว่านะ เราสามารถปีนขึ้นไปตรงนี้ได้เลยไหม นี่ไง เจอแล้วทุกคนโอ้โห ไกลมาก ก็ของขวัญมาส่งแล้วครับทุกคนเขาไม่ขึ้นบวกหนึ่งอ่ะอย่าบอกนะผมไม่ได้หยิบกล่องของขวัญมาจริงปะเนี่ยกล่องของผมเนี่ยมีของขวัญไหมก็ไม่มีนะหรือว่าเราต้องใช้ เดี๋ยวนะผมเผลอเก็บไว้ในช่องนี่ผมหาในกระเป๋านะผมเจอด้วยเจอเป็นอันนี้น่าจะใช่มั้งอ่ะลองกดดูอีกรอบนึงครับ ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราใส่ไว้เลยทุกคนคือเขาจะมีของ quest อยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับอันนี้ต้องดูดีๆและอีกอันนึงที่เป็นไข่ของผมหายไปไหนทุกคน โอ้โหจำไม่ได้แล้วด้วยไปกันต่อทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปดูเกาะนี้ก่อนละกันนะครับชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งก็คืออยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราเข้าธีมก่อนทุกคนนี่ครับมาถึงรถลากของเราเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยใช้เรือความเร็วสูงนะไหนเอ่ยทุกคนคิดว่าจะมีไหมเกาะนี้ความจริงแล้วผมก็ไม่ได้ตามหาเอ้าเฮ้ยนี่ใช่ปะเนี่ย ใช่เปล่า อุ้ยใช่จริงด้วยโอ้โห และเจออย่างง่ายครับสำหรับชายฝั่งที่ถูกทอดทิ้งเกาะต่อไปผมจะไปข้างๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยววนไปเรื่อยๆแล้วกัน เกาะแรกมีไหมผมลืมดูเกาะแรกเลยทุกคนเกาะแรกน่าจะมีนะครับอันนี้ก็น่าจะมีทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองแวะดูเลยนะครับสำหรับจุดนี้ถ้าจะมีเหรอตอนนี้ผมเข้ามาไหนก็ไม่รู้แล้วนะแต่ดูเหมือนไม่มีนะทางข้างในเนี่ยเขาปิดเอาไว้นะหรือเข้าได้อีกทางไหมสักพักเขาอยู่ข้างหน้าก่อนนี้จบเลยนะผม ข้างในนี้ก็ไม่มีนะผมลองเข้าไปดูแล้วอ้าว <laughs> โอ้โห อยู่นี่ก็ไม่บอกเดี๋ยวนะเราต้องถือกล่องของขวัญด้วยครับทุกคน โอเค3คนละต่อไปเราจะไปที่เกาะน้ำแข็งเลยทุกคนนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีแบบอยู่ใต้ทะเลหรือทำใต้ทะเลหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องลองไปดูเนาะเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนครับ เกาะหินม้าแล้วก็เดี๋ยวไป เกาะเห็ดหรือเกาะโบราณดีคือเกาะแรกกับพวก sunstone เรายังไม่ได้ไปเลยนะทุกคนเกาะหินม้าจะยากไหมผมว่าอาจจะไม่ยากนะถ้าเรารู้มุมอ่ะเจอแล้วทุกคน สบายหน่อยอันนี้คือเขาอยู่หน้าเกาะเลยนะ ผมว่าตรงลาวาดูแบบดูตึงที่สุดแหละคือถ้าเราผ่านเกาะลาวาได้ก็น่าจะสบายแล้วครับแล้วผมเลือกเป็นเกาะแรกด้วยนะสำหรับเกาะลาวาโอ้โหเดี๋ยวเราไปทางเกาะโบราณก่อนละกันแล้วก็ไปที่เกาะเห็ดแล้วก็กลับไปที่เกาะแรกนะครับแล้วจะไป sunstone ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเกาะโบราณเหรอ อุ้ยตรงนั้นนะครับทุกคน มีไม้ลูกอมอยู่เห็นได้ชัดเลยว่ามีเอลยืนอยู่1คนเสร็จผมละ ส่งเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลืออีก4เกาะก็จะมีเกาะแรกเกาะ sunstone เกาะเห็ด แล้วก็เป็นที่ enchant นะทุกคนอุ้ยเราน่าจะครบแล้วนะ ไม่น่าพลาดทุกคนมาขนาดนี้แล้วไม่น่าพลาดครับนี่ไงแล้วเจอเลย ขออนุญาตครับเจ คุณ JL โอเค อีก3ทุกคนผมพลาดเกาะแรกได้ไงเนี่ยผมลืม <laughs> ความจริงเราน่าจะเริ่มที่เกาะไม้ก่อนเลยนะก็คือเกาะแรกนะครับแต่ทำไมผมไปเริ่มที่อ่าวก็งงเหมือนกันนะเส้นผมบางภูเขา เอลรับของนะครับที่เราเช็คอินนั่นไง ชัดมากชัดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ โอเค จัดปะต่อไปก็คือนี่ไงทุกคน sunstone นะครับเหมือนเขาจะบอกเลยนะเอาข้างหน้าตรงนี้ครับทุกคนปะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วนี่ไงทุกคนเขาบอกเลยนะอู้สบายหน่อยคือความจริงเนี่ยเขามีบอกนะว่าเอลแต่ละตัวอยู่ไหนแต่ผมแบบแหวกแนวไง <laughs> แหวกแนวไปหน่อยนะครับและนี่คือจุดสุดท้ายก็คือที่ enchant นั่นเองอยู่ไหนครับน่าจะอยู่ข้างหน้าเลยนะคิดว่าใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยสวยงามครับทุกคน สำหรับ quest ที่3เนี่ยเราต้องไปตกปลา Fishma 45 ตัวนะโอเคไม่เป็นไรผมมีเบ็ด speed อยู่แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา warp กลับเลยครับ นี่สบายใจละเดี๋ยวผมไปตกปลาให้ครบ45ตัวก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยทุกคนเสร็จ quest แล้วครับเดี๋ยวเราไปส่ง quest ที่เอลนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนะไข่ในมือผมหายไปไหนนะ ผมจำได้ว่าได้มาแล้วนะ ตอนแรกอะที่เป็นแบบสีออกฟ้าๆใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้อยู่ไหนละ เดี๋ยวค่อยไปหาที่หลังแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เราเอา quest ไปส่งที่เอลก่อน เรียบร้อยครับผมและดูเหมือนว่าจะได้เรือแล้วก็เป็น bubble และเป็นฉายาโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ Santa Quest นะเดี๋ยวเราไปดูของที่เราได้ก่อนนี่น่ารักโอ้โห น้องกวาง <laughs> อันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็จะเป็น bubble นะทุกคน bubble ไม่รู้สวยหรือเปล่านะแต่ว่าก็มีไอ้นี่ไม่ใช่หรอไข่ไม่ใช่หรอตอนแรกเหมือนผมได้ไข่มาแล้วอะหรือผมเข้าใจผิด นี่เป็น bubble อันนี้นะทุกคนกับอันนี้อันไหนน่ารักกว่าโอ้ดูสวยงามอยู่นี่ครับเป็นแบบสีทองทองนะ ก็ไม่แย่นะทุกคนนะครับก็ถือว่าโอเคละยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปหน้าโอ้และนี่เลยทุกคนเกือบลืมไปนะครับนี่กล่องของขวัญกับ เป็นอันนี้นะทุกคนเป็นโทเค็นนะซึ่งทำอะไรได้ครับผมพยายามกดคลิกนะอาจจะเป็นแบบเอาไว้ craft เบ็ดได้หรือเปล่านะเอ้ยนี่ต้องรอไปดู <laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูนะทุกคน